กระผมนายชำนาญขวัญอ่อน ประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองคล้า หมู่ที่แปด ตำบลพุเตย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ กระผม เป็นประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ซึ่งประกอบไปด้วย กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของบ้านหนองคล้า บ้านหนองคล้านี้ได้รับการสนับสนุน จากพัฒนาชุมชนของจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี ให้ก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ทางพัฒนาชุมชนนะครับได้แนะนำว่าเราควรจะมีการบริหารจัดการหนี้ในหมู่บ้านหรือในกลุ่มในกองทุนเนี่ยดีไหมเพื่อที่จะได้ให้สมาชิกเนี่ยมีเงินทุนหมุนเวียนและสามารถนำเงินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ นะครับทางทางกลุ่มนะครับก็จึงประชุมปรึกษากับผู้ทรงคุณวุฒิกำนันผู้ใหญ่บ้านและส่วนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรรมการกองทุนหมู่บ้านกรรมการกลุ่มออมทรัพย์และกขคจนะครับเพื่อที่จะให้บริหารจัดการได้ดีขึ้น สำหรับการส่งเสริมอาชีพเนี่ยในในหมู่ที่แปดบ้านหนองคล้าเนี่ยมีวิสาหกิจชุมชนอยู่หลายกลุ่มนะครับและก็ได้รับงบสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนมาสนับสนุนช่วงที่เราเข้าสู่กระบวนการของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนยิ่งปัจจุบันนะครับยิ่งปัจจุบันเนี่ยได้งบของศูนย์สาธิตการตลาดและก็ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนมาอย่างละหนึ่งแสนเนี่ยมันมีมันมีงบบางตัวที่มาส่งเสริมอาชีพนะครับสำหรับครัวเรือนต้นแบบที่ สามารถลดหนี้หรือปลอดหนี้ได้อย่างยั่งยืนเนี่ยครับก็คือ นายลำดวนเลียมปิตินะครับซึ่งท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านและก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านของที่นี่นะครับท่านเป็นตัวอย่างของคนในชุมชนนะครับเมื่อ นำเงินจากศูนย์จัดการกองทุนชุมชนไปประกอบอาชีพแล้วสามารถบริหารจัดการหนี้ได้นะครับแล้วก็ปลดหนี้ไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันท่านก็ยังเป็นสมาชิกของศูนย์เราอยู่นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้คนในชุมชนได้ บริหารจัดการตามนะครับได้ดูตามเป็นแบบอย่างที่ดีอีกท่านหนึ่งที่ที่อยากจะนำเสนอก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับชื่อนางสมหมายลื่นอุดมนะครับอาชีพเพาะเห็ดครับปัจจุบันสามารถ ทำก้อนเชื้อเห็ดนะครับแล้วก็เพาะเห็ดเลี้ยงเห็ดแล้วก็ขายได้โดยตลอดนะครับคือหมายหมายความว่า ตั้งแต่เขี่ยเชื้อเองเพาะเองเลี้ยงเองขายพร้อมนะครับสำหรับกองทุนกุหลาบแดงเนี่ยนะครับเอาเป็นเงินที่ทางคณะกรรมการศูนย์เนี่ยนะครับมองว่าในช่วงแรกเนี่ยไอ เงินของหมู่บ้านเนี่ยมันมีค่อนข้างมากนะครับมีกำไรแต่ละส่วนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับทีนี้เราน่าจะมีภูมิคุ้มกันนะครับผมก็เลยขอเงินตามสัดส่วนที่เป็นผลกำไรสุทธิของกองทุนหมู่บ้านของกลุ่มออมทรัพย์และเงินที่ไปกู้จากสถาบันภายนอกนะครับเงินที่เป็นผลกำไรเนี่ยผมขอมาเป็นสัดส่วนมากบ้างน้อยบ้างบางสัดส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ บางส่วนมากหน่อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มารวมกันเรียกว่ากองทุนกุหลาบแดงเอาไว้ช่วยเหลือสมาชิกในการขาดสภาพคล่องหนองคล้าเนี่ยเป็นเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็กองทุนหมู่บ้านก็ชนะเลิศนะครับ สำหรับศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองคล้าเนี่ยโดยยึดหลักคุณธรรมห้าประการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับคือ ความซื่อสัตย์ความเสียสละความรับผิดชอบความเห็นอกเห็นใจและความไว้วางใจกันซึ่งถ้าทุกภาคส่วนทั้งกรรมการทั้งสมาชิกและคนในชุมชนยึดถือคุณธรรมข้อนี้นะครับเป็นคุณธรรมเบื้องต้นในความสำเร็จของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองคล้าครับ